เถระ5แผ่นดิน หลวงปู่ทองพูน เขมเปโม พระเถระ5แผ่นดิน สำนักปฏิบัติธรรมถ้ำจำปาทอง เมืองราชบุรี ศิษย์พุทธาคม10สายพระเกจิดัง หลวงพ่อสดบวชให้ สำเร็จธรรมกายลบผง หลวงปู่ทองพูนเขมเปโมอายุ110ปี แห่งสำนักปฏิบัติธรรมจำปาทอง อำเภอเมืองจังหวัดราชบุรี ศิษย์10สายพระเกจิอาจารย์ หรือที่ลูกศิษย์เรียกกันว่าหลวงปู่ทองพูนบารมี10ทัศ พื้นเพท่านเป็นชาวอำเภอท่ายางจังหวัดเพชรบุรี เกิดเมื่อปีพ.ศ. 2456 ในสกุลจันนาค เป็นบุตรคนที่4ในจำนวนพี่น้อง6คนของนายเพิ่มศักดิ์และก็นางอบเชยอังกินัน วัยเยาว์เรียนจบชั้นประถมศึกษาปีที่4ที่โรงเรียนวัดไส ค้าน จากนั้นบรรพชาที่วัดราชสัทธาราม อำเภอบ้านแหลมจังหวัดเพชรบุรี โดยมีพระครูวิสุทธิเมธร หลวงพ่อเวก วัดสาราหมูศรีเป็นพระอุปัชฌาย์ช่วงนั้นวัดนิมนต์พระอาจารย์จากวัดปากน้ำภาษีเจริญมาสอนกรรมฐาน ช่วงหนึ่งพี่ชายชวนท่านลาสิกขาแต่ใจของท่านชื่นชอบทางธรรม จึงตัดสินใจอยู่จำพรรษาที่วัดปากน้ำภาษีเจริญ ได้พบและศึกษาธรรมกับหลวงพ่อสดจันทสโร ก่อนเข้าพิธีอุปสมบทเป็นพระภิกษุในสังกัดวัดปากน้ำ มีโอกาสเรียนหนังสือจนจบชั้นมัธยมศึกษาปีที่3ที่โรงเรียนวัดประยุรวงศาวาส แล้วก็สอบได้ปริญญาธรรม4ประโยค ต่อมาอายุ31ปีท่านเกิดติดเชื้อไข้มาลาเรียจนขึ้นสมอง โชคดีที่แพทย์ช่วยรักษาไว้ทัน แต่ทำให้สมองเสียหายบางส่วนส่งผลกระทบในเรื่องความจำ จึงตัดสินใจลาสิกขา รวมเวลาอยู่ที่วัดปากน้ำ 22 ปี โดยหลวงพ่อสดได้สอนให้ท่านนั่งกรรมฐาน โดยให้ใช้การบริกรรม สัมมาอรหัง หลังจากลาสิกขาออกมาใช้ชีวิตฆราวาสทำไร่ทำนา พร้อมกับรักษาศีลด้วยความเป็นคนรักความยุติธรรม ท่านต่อสู้กับพวกอันธพาลคนเลวที่ชอบรังแกชาวบ้าน ท่านกล่าวว่าอาตมาไม่เคยดื่มเหล้าไม่เคยสูบบุหรี่ แต่เกลียดคนทำชั่ว กระทั่งปีพ.ศ. 2520 ตัดสินใจเข้าสู่ร่มกาสาวพักตร์อีกครั้งที่วัดบ้านหม้อ ตำบลคลองตะคด อำเภอโพธาราม จังหวัดราชบุรี พรรษาแรกผ่านไปท่านออกแสวงหาที่สงบหลายแห่งโดยย้ายไปอยู่วัดเขาเขียว แล้วไปอยู่ที่ถ้ำเขาปิ่นทองวัดถ้ำสิงโตแก้วจนสุดท้ายมาสร้างสำนักปฏิบัติธรรมอยู่ที่ถ้ำจำปาทองเป็นเวลา 9 ปี หลวงปู่ทองพูนเป็นศิษย์10สายพระเกจิอาจารย์หรือที่ลูกศิษย์เรียกกันว่าหลวงปู่ทองพูน10ทัศ ซึ่งส่วนมากเป็นอดีตเกจิดังแห่งเมืองเพชรบุรีประกอบด้วย หลวงพ่อสดจันทสโลวัดปากน้ำสายพระเทพวงศาจารย์ หรือหลวงปู่อินทโชโต วัดยางสายหลวงพ่อกุลวัดพระนอนจังหวัดเพชรบุรีสายหลวงพ่ออบ อินทวิริโยวัดถ้ำแก้วสายหลวงพ่อทองสุขวัดตโนดหลวงสายหลวงพ่อพิมพ์ วัด หุบมะกำราชบุรีสายหลวงพ่อชมวัดดอนกอก หลวงพ่อพินวัดโพกรุ สายหลวงพ่อเทพวัดถ้ำรง และหลวงพ่อเงินวัดดอนใหญ่หอม สายหลวงพ่อสดวัดปากน้ำท่านได้รับการบวชเณรและบวชพระจากหลวงพ่อสดพร้อมทั้งถ่ายทอดวิชามหาโภคทรัพย์และธรรมกายชั้นสูงให้จนสำเร็จธรรมกายและลบผงมหาโภคทรัพย์ตามแบบฉบับหลวงพ่อสดวัดปากน้ำโดยท่านอยู่อุปถากและร่ำเรียนกับหลวงพ่อสดนานถึง 22 ปีตั้งแต่อายุ 9 ขวบจนถึง 31 จนสามารถชักยันผงลบและบรรจุวิชาสำเร็จ สายพระเทพวงศาจารย์หรือหลวงปู่อินวัดยางเพชรบุรีเจ้าของวิชากระสุนหลง นะโมหัวช้าง ไม้สแกตาบอดโดยหลวงปู่อินมีศักดิ์เป็นหลานลุงของท่าน สายหลวงพ่อกุลวัดพระนอนเพชรบุรีเจ้าของวิชาตะกรุดไมยราบสะกดทับและวิชาด้านคงกระพันต่างๆจากสองศิษย์เอกของหลวงพ่อกุลคือหลวงพ่อม่วงวัดหนองกาทองกับหลวงปู่โต๊ะวัดท่อเจริญธรรมซึ่งเป็นหลวงน้า โดยสายนี้เนี่ยท่านได้ศึกษาเพิ่มเติมอีกจากอาจารย์ฆราวาสซึ่งมีศักดิ์เป็นลุงคือปู่หมอหนู ซึ่งเป็นศิษย์ทั้งหลวงพ่อกุลวัดพระนอนและหลวงพ่อชมวัดดอนกอก สายหลวงพ่ออบวัดถ้ำแก้วเพชรบุรีเจ้าของวิชาชาตีตีไม่แตกหลวงปู่ทองพูนเป็นหลานหลวงพ่ออบ สายหลวงพ่อทองสุขวัดตโนดหลวงเรียนวิชาณปัตตลอดมหาอุดคงกระพันจากหลวงพ่อจ่างวัดเขื่อนเพชร ลูกผู้พี่ของท่าน สายหลวงพ่อพิมพ์มาลัยวัดหุบมะกำราชบุรีเจ้าของวิชาเข็มทองขนองฤทธิ์สมัยหลวงพ่อพิมพ์อยู่กับวัดทับใต้ได้ฝังเข็มทองให้กับหลวงปู่ด้วยสายหลวงพ่อชมวัดดอนกอกเพชรบุรีศิษย์ผู้น้องของหลวงพ่อกุลวัดพระนอนเจ้าของลูกสะกดหมากทุยพระปิตาคุกรักวิชามหาอุดคงกระพันของท่านนักเลงบ้านลาดเชื่อมั่น หลวงพ่อชมมีศักดิ์เป็นหลวงตาของหลวงปู่ทองพูน สายหลวงพ่อผินวัดโพกรุเพชรบุรีคงกระพันแคล้วคลาดหลวงพ่อผินเป็นเพื่อนสนิทของโยมพ่อ หลวงปู่ สายหลวงพ่อเทพวัดถ้ำลงเพชรบุรีวิชามหาเมตตาเนื่องจากหลวงพ่อเทพเนี่ย เอ็นดูท่านตั้งแต่เป็นสามเณร ติดตามพระครูวิสุทธิเมธีหลวงพ่อเวกวัดศาลาหมูศรีซึ่งเป็นพระอุปัชฌาย์บวชเณรครั้งแรกของท่านและเป็นเจ้าคณะแขวงเดิน ทางมาแต่งตั้งหลวงพ่อเทพเป็นเจ้าอาวาสวัดถ้ำรง สายหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนครปฐมเรียนวิชาโพธิสัตว์บารมี10 ทัศสาริกาลิ้นทองจากหลวงพ่อเวกวัดศาลาหมูศรีซึ่งเป็นศิษย์เอกองค์หนึ่งของหลวงพ่อเงินเนื่องจากเมื่ออายุ8 ขวบโยมย่าพาท่านมาบวชอยู่กับพระพี่ชายที่วัดศาลาหมูศรีทำให้ท่านสนิทกับหลวงพ่อเวกซึ่งจำพรรษาอยู่ที่วัดนี้ก่อนที่ปีต่อมาหลวงปู่จะหนีพระพี่ชายไปอยู่วัดปากน้ำและหลวงพ่อสด ให้ศึกและท่านเป็นอุปัชฌาย์บวชให้ใหม่ หลังจากหลวงปู่กลับมาบ้านครั้งใดก็ไปกราบไปนอนกับหลวงพ่อเวกเป็นประจำ พระอาจารย์แต่ละองค์ของท่านเป็นพระเกจิดัง นะชี้ชัดได้ว่าหลวงปู่ทองพูนท่านไม่ธรรมดาแน่นอนมีผู้หลักผู้ใหญ่หลายท่านโดยเฉพาะสายวัดปากน้ำรู้กันมานานและแวะเวียนไปขอธรรมจากท่านเป็นประจำคนกรุงเทพที่สนใจธรรมต่างไปกราบนมัสการท่านอยู่เสมอแทบทุกวัน แม้วัยจะย่างเข้า100 กว่าปีเนี่ยนะครับ111 ปีประมาณนั้นแต่ท่านยังคงยิ้มแย้มต้อนรับญาติโยมและสนทนาธรรมได้อย่างคล่องแคล่วอีกทั้งสงเคราะห์เหล่าศิษย์ที่เดือดร้อนอยู่ภายในกุฏิเสมอโดยที่ไม่เลือกชั้นวรรณะคนที่ได้มากราบหลวงปู่ต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าตั้งแต่มากราบขอพรหลวงปู่กลับไปแล้วมีชีวิตที่ดีขึ้นไม่ว่าจะเรื่องการงานการเงินธุรกิจอย่างน่าอัศจรรย์ สำหรับวัตถุมงคล ยอดนิยมอย่างเช่นพระผงพญาเต่าเรือนเต่าลอและเหรียญพญาเต่าเรือนที่ถ้ำจำปาทองมีประสบการณ์ทางด้านโชคลาภและกล่าวขานของลูกศิษย์ในจังหวัดราชบุรีนครปฐมกาญจนบุรี และทั่วประเทศ ปีพ.ศ. 2564 ในวาระ ฉลองอายุวัฒนมงคล 109 ปีหลวงปู่ทองพูนทางคณะศิษย์นำโดยคุณนิพนธ์ระยองรีไซเคิล ได้จัดสร้างวัตถุมงคลเหรียญมังกรคู่รวยเพิ่มพูนและพระกิ่งชินบัญชรรวยเพิ่มพูนโดยนำเอาชนวนมวลสารหลวงปู่หมุนวัดบ้านจานที่รับมอบจากหลวงปู่อุดมวัดป่าเวฬุวันศิษย์เอกหลวงปู่หมุนรวมทั้งวัตถุมงคลรุ่นเก่าๆของหลวงปู่หมุนนำมาพีเป็นมวลสารอีกทั้งชนวนชินบัญชรจากวัตถุมงคลของหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นำมาหลอมรวมเป็นชนวนมวลสารหลักด้วย สำนักปฏิบัติธรรมจำปาทองตั้งอยู่ในตำบล ห้วยไผ่อำเภอเมืองจังหวัดราชบุรี เป็นพื้นที่ของสถานปฏิบัติธรรมซึ่งก็อยู่บนภูเขาหินปูนลูกเล็กๆอีกที โดยด้านในบริเวณจะมีบรรยากาศเงียบสงบร่มรื่นอย่างมากเหมาะกับสายมูสายบุญที่อยากมาไหว้พระแถมยังได้ชมวิวด้านบนสวยๆนอกจากนี้ยังประดิษฐานพระพุทธรูปองค์ใหญ่อย่างหลวงพ่อนำโชคอีกด้วยซึ่งมีพุทธลักษณะงดงามอลังการควรค่าแก่การกราบไหว้สักการะโดยองค์พระนั้นเกิดจากแรงศรัทธาของชาวบ้านและหลวงปู่ทองพูน ที่ร่วมสร้างซึ่งมีอายุมากว่า 28 ปี นี่คือนะประวัติคร่าวๆของหลวงปู่ทองพูนเขมเปโมพระเถระ5แผ่นดิน สำนักปฏิบัติธรรม ถ้ำจำปาทองเมืองราชบุรีครับนะนี่เราเอามาบันทึกไว้นะให้ท่านได้ติดตามกันนะครับ